Three Locks หรือบันด้าทั้ง 3 แบบมารวมอยู่ในท่าเดียวกันค่ะ โดยเราจะยืนขึ้นนะคะ ให้ขานั้นห่างกันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะให้นำมือไว้ที่เข่าของเราค่ะ ย่อตัวลงเล็กน้อย และเราจะทำ Three Locks เข้าด้วยกันคือ Chin Lock นะคะ เขม่วท้องเข้านะคะ Abdominal Lock แล้วก็ Root Lock ด้วยการขมิบก้นค่ะ ทำ3อย่างไปพร้อมๆกันนะคะ โดยการที่เราจะหายใจเข้า และหายใจออกแรงๆ และกลั้นหายใจพร้อมกับทำ Three Locks ไปด้วยกัน ให้ได้ยาวนานที่สุดระหว่างที่เรากลั้นหายใจนะคะ เราจะกลั้นหายใจให้ได้ยาวนานเท่าที่ร่างกายของแต่ละคนจะทนไหวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแบบทิ้ง หายใจทิ้งแรงๆค่ะ และทำกดคางชิดอก เขมวท้องเข้าไป และขมิบก้นค่ะ ย่อเข่าลงเล็กน้อย และกลั้นหายใจให้ได้ยาวนานที่สุดค่ะ เมื่อเราหายใจไหวไม่ไหวนะคะ ให้ยืดลำตัวขึ้น ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้า ออกลึกยาว แล้วหายใจออกนำมือลงค่ะ